สะพอพี่น้อง แม่ยายเงิงจังโทรตาม บ่ขามแล้วบ่ ฝนมันตกแฮงทางนี้ สบายดีเด้อพี่น้อง แม่นหยังน้อนะ
ไปไสเด้
ฝนตกแฮงพี่น้อง
บ่หลาดเลย
เฉพาะจังแม่ยายเงิงโทรตามว่าขวมบ่ คันเฮาขวมค่ำเนาะ ฝนตกค่ำเนาะ ยังดีอยู่จ้า เฮาขวมได้ทันเวลาอยู่
ไม่ขึ้นรถทัน ล่มเขาบ่ได้ย่านนะ รถสูง เขาปั่นนะรถ
อุ้ย อยู่ไทยเองจะเป็นน้ำโจะๆ เขาปั่นนะ มันต้มล่มกับขี้ดินนะ
เหี้ยหลายขนาดนั้น พวกล่ม เขาล่มไปเทะ แล้วเบิ่งยามมันนั่นได้บ่ ยามเดือน 6 ก็ได้
สิเดือน 6 ยังจักหน่อยนะ
หวานเนาะ
จักหน่อยนะ เดือน 6 แล้ว
จำเขาว่าเลย
โอ้ย โอเค
รถน้อยแฮงเต็ก น้อยดีก็บ่เป็นหยัง ถ้ารถใหญ่แฮงตีแฮง แฮงแล่นไวแฮงตีแฮง บับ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  แฮงกะเต็ก มันพง แต่ว่ามันตีเขาแล้วมันพง มันบ่ได้ตี มันบ่ได้เหี้ยแบบอื่นดอก
อ้าว ฝนคือตกนั่นน่ะ
จังตก
อ้าว มีบ่แห้งวะ
มาเบิ่งจอมดื้อเด้อ มาเบิ่งจอมดื้อ
นี่เป็นเวลา 12 นาฬิกา 14 นาฬิกา 47 นาที
3 โมงพอดี
ฮอดบ้านพอดี 3 โมง อู้
หนาวที่สิหนาว
เจ้าก็หยิบเสื้อไปให้มันเถอะ
บ่ได้ต่อไฟอันนั้นไป แบบต่อไว้ในกลางในกลาง
ยามหนาวแล้วก็ต้องหาดอกไผ่ฮ้อนนี่ให้มัน
บ่ทั่วถึงกันดอก บ่ได้นอนเต็มคอก บ่ทั่วถึงกันดอกวะ หมอนั่นก็เป็นวนกระวนกระวายจะทับถิ่มหมดนั่นกันนะ
บักสัวเจ๊งบักแหล่หั้นแหละ ดื้อแท้ๆ ไปกัดดอกไผ่
มันไปแตกใส่ปากเขาเพิ่นบ่
หมูน้อยนะ หมูน้อยนะ
จะได้สะเอาดอกไผ่ลงไปให้อุ่นมันก็กัด ซื้อมาอ่างซื้อมาน่ะก็มันก็เอาปากมันดูดแตกเรียบร้อย
เจียงอ่างน้อยนะ
แล้ว
เออ
ซุ่มใหญ่ก็
มันไม่ชื่ออ่างน้อยเลย
เอาก็ชื่อพอดีหมูหน่อยกินแหม
โอ้ยกับเพิ่นผู้เดียวเนาะ เพิ่นก็กุ้มดุดง่ายถิ่มง่ายถิ่มแตก
ยากกับหมอสิปานนี่นะ
วันน่ะหมอกระตูดไปใส่น้ำหมอกระปากเป่งน้ำมาปนกับอาหารใช่บ่
เออ
มันเฮ็ดโค้งควงไหนเฮ็ดคือ
ยามมันฮ้อนมันเป่งน้ำลงมามันก็นอนเกลือก โอ้ความฉลาดของมันสิธรรมดา
ว่าเฮาวะเนี่ย
แม่น
อืม
ความฉลาดของมันมันไม่ไปท่อ
อืม
เป่งเป่งลงมามันก็นอนเกลือกเอาโอ้มันควงหักมัน
บักแดไปลูบท้องมันก็ล้มตึงลงหั้นแหละ
บายมันงี้กระโดดคบเพิ่น บาดร้ายเลยเราไว้เรา
อืม
อันนี้ก็ควงพ่อนี่ไปเพ่นไล่มัน
อู้ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง
นอน
นอนโอ้ย คำแก้วนอนจ้ะเสียงไงอย่าบอกเด้อแป๊บซี่นะ เป็นผู้ลื่นบ้านนะ
คำพูดได้
ฮะ
คำมาจอดว่าใคร
คือว่าจะเอาใส่มาแล้วมื้อนะ
ลุกเมีย จักน้องเขา ไม่เคยเห็นอะไร
โอ้มาหน่อยมาหน่อยหยุดหยุดหยุด
เอาลงไปหน่อยก่อน
ไปรถไปรถออกเลย
ลงไปจับออก
ก็เหยียบปอกแล้วมันมาหน่อยแล้วเด้อ
ลงไปใช้เขาไปหาตึกป่ามันขึ้นมาใช่
จักไปใช้กระสานเขานะขอตาราง
เอารถไถเข้ามายังหน่อยมาไว้
จักของเขา
ไปหาเบิกให้เบิกสวนเบิกหน้า
อาเลยเนาะ
อืม
ของขายข้าพเจ้าพี่น้อง
ป้าดา
อืม
ป้าดาจักผืนสิบผืนบ่ ฝากให้น้องไผ่
ยายเงิง ทำสิใส่บ่แต่เบิ่งเก็บให้น้องไผ่ก็ถึกหนึ่งน้อง
อ่า
ย่านแต่บ่ได้หาอีไผ่ก็ดี วาย ย่านแต่บ่ได้หาย แถม ได้เงินอีกพุ่น บ่เอาก็กุมเอาพุ่นได้ธรรมดาบ่
เขาลาย
ฮะ
เขาลาย
ป้าเขาดังแฮงอะไร
มันเขาอะไร มันเขาโชกหรือเขา เป็นเขาแหนบ รถไปล่างไปเฮิงเลย
งัดขึ้นไว้งัดขึ้นเนี่ย เอามาดูทงฉินป่ะนะ เออ ไป เดี๋ยวขึ้นถ่ายคลิปนี่นะ เอาขึ้นให้ยายเงิงเบิ่ง
มีบ้านก่อนบ่
มันสิมีอิหยังอ่ะ อิหยังมันคืออะไร ตายแม่น้ำเข้าแล้วบ่น่ะ
มันจะไปแบ่ง
คือจะมาลอยน้ำ
ดังแห้ง
โอ้ย
เอาลูก
กดเอา
พักก่อน
<laughs> มึงสิไปผากทางใด
มันมาก่อนจะคนมาตกแบบไปนะ
ใช่ก็
สวัสดีพี่น้อง
อยู่ตารางให้เจ้าหิวขึ้นมานะเจ้าเบิ่งอันนี้สินไม่เท่าอัน
ไม่ได้
เออไม่เท่าดาเก็บหาย
อันนี้
อุ้ย
ไม่ต้องไฟกูพอ
น้องไผ่แม่เพอสมางอกสมาเถากว่าเขาเจ้านะเพราะเขาเจ้าเรายังงามยังอุ้ยสวยเพิ่นประท้วงงอกดอกโพนเลย ตาย
โอ้ของฝากป้าดาบ่
อัน ผากบอกเดินหามย่ายให้คนว่าซั่นแพงไว้ใส่ว่าซั่น
ไม่ได้เขา
เนี่ยใส่แต่ตัวเขียวน่ะ
บ่มี
กูบอกว่าน่ะพวกเราดิอ่ะ
มันบ่แม่นอันนั้นน่ะ
แม่นเลยไม่แผ่นแผ่นอยู่กูได้แล้วเออว่ะ
มันบ่แม่นโตเขียวอีแม่อยากได้ตัวเจ้าเอาให้เฮาน่ะสกอตเล็กนี่แหละโตเขียวน่ะเขียวมีแต่เขียว
อยู่พืชตัวเขียวได้แล้วนั่งได้แล้วอ่ะ
มันบ่มีเฮาคนแล้วหลังอันนั้นเขาเอาขึ้นมาทับกันซื่อๆปนกัน
มีแต่เขียวอันแต่มีน่วมนะ
เออ
บ่เอาแหละแบบนั้น
อีแม่บ่อยากได้แบบนั้นยังวะ
อยากได้เอาเขียวสด
เราอยู่ตลาดก็ยังเมื่อยแล้วไป
โอ้อันนี้ห้องปลาดาบ่
เออบัดนี้
พื้นน่ะเขาว่า
นับก่อน
เอาแล้วว่ะกูจะว่าละปากหายว่ากูจะบ้าเลยว่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก
โอ้ทิพ
เจ็ด แปด เก้าพอดี10ผืน
ว่าว่าทิพทิพเลย
เออ
ว่าเด็กน่ะ
ปลาแดกเนี่ย
ปลาแดกปลาของปลาแดกหอมเราอะ
ว่าน่ะมาหากันทั้งสองคนคนน่ะ
น้ำปลากับข้าวเจ้าหน้าอาหาร
เออ อันนี้ของอัน
ว่า
เมล่านี่ของอันเมล่า
ใหญ่ล่าบ่
เออ
โทรหามือ
เฮาว่าเฮาบ่เอาเราก็เก็บให้
ลำบาก
เพิ่นว่าคันมีผู้เก็บน่ะแห่งสิบ่ให้เว้าเพิ่นน่ะปลาแดกน่ะเพิ่นว่า
อันนี้มะขามบ่
เอออิหยังก็จะเอาให้ไปน่ะ
ม
มะม่วงดอง อันนี้จะอิหยังอันนี้มึงดูมีสินนี่ข้างพื้นคือว่าบ่
เรื่องไหน
หาสินผากให้อันนั้น
ยัง
เอ็มร้อย
เทปเด็กกับเพื่อนอาหาร คือมึงซื้อ
แล้วเอาให้
อันนี้นี่ยังเนี่ย
ป้าปลาผนมมาเป็นโศกเฮาจะบ่เห็น เอามาบ่ได้
ปลาขนมแน่เลย
เออเฮาบ่ได้
ป้าขนมห่อ
สินอันนี้ก็
หนึ่ง
ซ้ำสินุ่ง
นั่งวิลงไว้ว่ะ
สอง สามสี่สี่พื้นของอาล่า
อื
กวดยังอันนี้
ม
เป็นร้อย
รอ
กวดเป่าบอกคือมันผิด
อุ้ย เรามาหลากเอาปลาพนุ่มมาให้เฮาบ่เห็นข้อยบ่ได้เห็นปลาพนุ่มนะ
ว่าเราปลาขนมแน่กันยัง
เออ
น่ะ
ป้าพนุ่มก็หอมห่วยๆเนาะ
อืม
นี่หมักใหม่ทำมาใส่ พวกเขาใช้พวกเด็กหน่อย
ฮะ
พวกนั้นเขาไปใส่
บักแลก็มันเข้ามาฮะอาบน้ำมันเอาเฮ็ดมาให้กูป่นแล้วมันก็ออกเมื่อได้อาบน้ำแล้วออกเมื่อเบิ่งหมูก่อนหมอว่ะ
เฮ้ยเอารถขึ้นนี่ฮะ เอารถกันแล้ว
มารถคันแดงออก
อืม
รถไทยไปเอาของมายังรถไทย
รถ ฮะ
ไทยไปเอาของมา
มาเอาเขาว่าเมียน มันอย่าฝนตกแห้ง
มื้ออื่นก็ออกไปมื้ออื่นจะออกไป
มันขึ้นไปหอยนี่
ปลาแดกตะกี้เฮาก็เฮาสิบ่เอาหั้นแล้วเพิ่นว่า
ป้ามีหันแล้วมากันมือ
มันแซ่บมันหอม
อืม
มันแซ่บมันหอมปลาคองในนางว่าซั่นหูยว่าซั่นกูทั้งปดทั้งไหมือกูเปื่อยพุ่นว่า
เออ
เฮาก็เอาก็เอาปุกหนึ่งเฮา
อืม
น่ะๆมันก็จมค่อมอยู่
อืมอืม
เนาะ
อืม
เด็ดไป
อีพ่อว่าเอาปลาแดกให้กันมันสิเหม็นกันมันสิเหม็นหยังเฮาว่าซั่นก็สั่งกันเบิดแล้วเฮาแบ่งปลาแดกกินอึดผึดหนึ่งน้อง
อืมมึงบ่ได้เอาเงินให้เพราะเป็นพิธีบ่จ้ะ
มีแต่เราแหล้วเอาให้น่ะก็ เราก็ขายปลาแดกให้เฮานำอีกเฮาก็
<laughs>
สิเป็นหยังบ่เป็นหยังดอกคันซั้นแม่เฒ่าบุ้มเราบ่เห็นเอาเงินให้เฮาจักเทื่อซะคือบ่เห็นซังกันซั้นน่ะ
อืม อืม อืม
มันสิซังกันหยังเอื้อน้องกินนำกันตลอด
แม่นปลาแดกเนาะ
ซั้นเฮากับอีแม่ก็ซังกันแต่ว่า
คือเงิน
อืม
ก็เขายายทิพย์นะฮะ
เงินบัญชีนะ
อืม
อืม
ก็บ่ได้ได้ผู้ละพัน
เอาอยากเอาเราเขาให้นะเขาให้
อืม
เออ
ซะ
เออเออกับหมู่กุ้มใหม่ก็เอาน้องงอมบ่ได้คอ
เขาว่า โตบ่ให้เฮา
กันคอแล้วยะ
ของฝากมีเงิงพี่น้องชิ้นซ้ำ
อืม
เอาบ่พันหนึ่งบ่
สินุ่ง โอ้
พี่เพิ่นว่าขึ้นแล้วว่า
อืม
ซ้ำสินุ่งพี่น้อง
มันมาก่อน
อืม
ตึกผนึกพะน้องอยู่
อืมอืมอืม
ผัวเราก็ย่างก็จึงจึจึงจึอยู่
โอ
ว่าบ่จื้อเฮือนไงนี่เจ้าสิเพิ่นนี่แล้วเฮือนลูกเคยฝรั่งเลยนะ
้
ใครก็ว่าพี่ได้เรื่องเห็นสว่า ดึงแก้ถึง2 บาทยังบ่ร้อยเวิ้นอยู่
เออเพิ่นนอนหลับ
อืม
อืม
เมื่อเราใส่ตู้เย็นไว้เด้อว่าซั่นกระปุกม่วงๆเนี่ย
เอาได้ก็รอดละ
อืม อืม หมกม่วงบ่
อืมมะม่วงกวน
กระปุกกับแบบดีนะเนี่ย
เบิ่งฮะ
อืม
อันนี้
เอามือที่เขาได้
น่ะซื้อข้าว15บาทเราบ่ได้กินซ้ำเราน่ะ ก็พอดีไปกินอยู่พุ่นเราก็ไปซื้อข้าวกอกข้าวกล่องให้
ไปตัวไหนก่อน
ไปพ่อใหญ่อ่วมก่อนพ่อใหญ่อ่วมแล้วเมื่อยเลาะจนฮอบบ้าน
เออหาบ่ได้ถามหาแม่เฒ่าคำบ่
เพื่อจะเห็นพ่อใหญ่อ่วม เออบ่ได้มีเวลาแต่ถามหาพ่อใหญ่อ่วมยังพอแห้งแหละซุเพอกลับรถอยู่เป็น20รอบ
โอ้ย
เออ
เขาเจ้า
ไปว่ามันแล้วอยู่เรื่อง
ก็ดีสมควรเนาะพาเรา
ฮ้าย ก็เลาะแล้วเฮ้ยบ่เลาะไอ้นั่นบ่เห็นเฮ้ย
อืมอืม
นี่สิไปให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าคำบ่อยู่
เทียบเลยโอ้ยถูกจักนี่
อืม โอ้ ออกแต่หันลิ้วมาพี่บ่
ออกแต่หันนั่งนำพ่อใหญ่อ่วมก็เฮิงเติบก็ลิ้วมาหาเขาอันนี้กลายมาพี่ต่อ
มากินข้าวอยู่พี่
เราก็ซื้อข้าวกล่องซื้อหยังมาให้กิน
อืม
เอาอ่ะก็สื่อเราสื่อเนาะ
อืม
ไปบ่ได้จ่ายทางมันก็เท่า
อืม
เราย่างก็บ่ได้ขาเราไข้หัวเข่าเรานี่หัวเป้า
เขาเจ้าว่าเป็นโรคหยัง
โอ้ยเขาไปท้ายบาดเนี่ย พี่คนไหนเอา
มันเป็นน้ำคังกโปดอยู่สอง้ข้างทางเราก็นั่งโอยสวยอยู่เนาะ
โอ
เบาเอาเขาไปแลกเขาทงพันหนึ่ง พันหนึ่งจะทง
หัว
อามนี่บัดนี้สุดใจแล้วบ่ได้ไปบัดนี้
พ่ออะไรชุดใจเราอะไร
นอนหลับคักบัดนี้
สวัสดีพี่น้องเออนอนรับแล้วบาด
ตะกี้เด้คิดจิงมิ่งจิงมิ่ง
คืออยู่บ่เห็นเขาหึงเลย
คิดก็บ่บอกเนาะนั่นน่ะแล้ว คิดหยังก็บ่บอก
อืม
คันพ่อมีเงินมีหยังก็พาไป แม่นสิบ่ได้ไปอำเภอสุดแล้วแม่นบ่บัดนี้
อืม
อ้ายก็ไปเห็นแหละบัดนี้อยากเจ้าอยากโทรเล่นเจ้าก็บอกเฮาโทรหาพ่อใหญ่อ้วมโทรหาหลานละเอียดน่ะได้เฟซมันน่ะ
อืม
ก็โทรหาแล้วก็เว้ากันบัดนี้ มันก็ ใครกลัวตัวเนาะเป็นหยังก็ดี
อืม
สุดแล้วก็สุดแล้วนะ
ชุดแรกนั่นคือน้ำตีลอย
อีร้อยใช่
นี่แหละไปหึงโผล่
กี่นี่
อืม
คือน้ำมันเฮียงอะนะ
เรื่องแหวนตีมัน
โอ้ยมันจมพอมื่นตาแล้ว
คอยป้อนกับ คอยป้อนกับมาไข่ลังได้กินหมอยหมอยกินอิ่มแล้วก็ ออกไปซ่านไปแก้เสือผึดปากแก้เพิดออก เอออยากอาบน้ำ เลยเป่งให้ใหม่ เป่งอาบดึงอะไรก็บ่อยากลุก
เอาลงใส่เลย
เอาใส่หยังมันกินข้าวใหม่ๆจ้ะเอาใส่โลดนะ
เอาน้องมา เอาละอย่า
อืมน้ำปลาเนาะ ติดทะลุ
ให้ได้สเก็บใส่หายเงินเขาจะไปเบิกมาเงินอันน่ะเขาเจ้านะเงินบำเหน็จบำนาญเขาเจ้านะ
โอ้
เราเก็บใส่หาย
อืมอืมอืม
เก็บใส่กันแล้วเนาะ
อืม
บ่เอาก็เอาเราเอาให้เฮาก็เอาแหละ
อืม
เอาให้ร้านของหมูอ่ะร้านน่ะ
<laughs>
ในสโลลาคือไว้เจ้าอะไร
ฮะ
เออเราสะอาด
ก็จะอ่านคือเจ้านะ
เราก็เกลี้ยงให้กูลุยอยู่
เออ
อืม
มุ่นให้ตุดอยู่
อืม
พอเราอยู่ยืดคือเจ้าแล้วเจ้าสะอาดเฮือน
<laughs> หน้าตาบัดมือยืดหัวกะสีขยาอยู่
ถ้าร้านเรียนรถเข้าไปเลยที่รถจะลงไม่ลง
อันนี้บ่
เอาไปไกลว่ะ
เฉพาะว่าจะบ่ไป
ไม่จะพูดด้วยหรอก
<laughs>
รถชัก
เออเฮาขี่กับเรา
มันยางเขายางว่าวะ
ขี่รถจักรมาคือเก่า
อืม
ไปขี่รถจักรมาคือเก่า
ขึ้นรถเขาแล่นเบิ่งน้ำกดนะ
ไผแลนเบิ่งน้ำก้น
เอาละล่ะเอาละ
สิขึ้นรถนั่น
อืม
จะส่งจะขึ้นรถ
อืม
มันก็ดีใจแล้วเนาะผมไปเห็นน้องเพิ่นโอ้ย <laughs> สุดใจเพิ่น <laughs> น้องไผน้องมันน่ะเนาะ
เงินดารา1,000เงินดารา1,000เอาเงินดาราเบิดแล้ว มันปลาดาเบิดแล้วคนบ่มีเอาแล้วใจ
ถ้าเฮากินเอ็มร้อย ใจเฮาสั่นดึดๆๆอยู่
โอ้ยมันบีบหัวใจได้เอ็มร้อยเจ้าสิไปหากิน
บ่หากินก็กินเรียบร้อยแล้วเกือบเบิดขวด
อืม
แฮ่งเก่งกว่าหมอใจอีก
มันบ่ได้แม่นแนวดีได้
ส่ำนี้แหละพี่น้อง
ดีใจเราพอจะว่า